ฟิล์มรถยนต์มีความเข้มกี่ระดับ มีแค่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ จริงหรือไม่ วันนี้นนท์จาก TopFilm จะมาเล่าให้ฟังครับ ในปัจจุบันความเข้มฟิล์มรถยนต์ เราจะเรียกกันอย่างง่ายๆนะครับ ว่าจะมีฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นเป็นความเข้าใจถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวครับ เพราะการจะเรียกความเข้มของฟิล์มได้อย่างถูกต้องเนี่ย เราต้องดูที่ค่าแสงสว่างส่องผ่านเป็นหลักครับผม ยกตัวอย่างฟิล์ม 3M CeramicUltraClear นะครับ จะสังเกตได้ว่ามีถึง หก ความเข้ม ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราเรียกกันแค่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เนี่ย ก็คงจะมึนงงกันไปหมดว่า อันไหนคือความเข้ม สี่สิบ อันไหนคือ หกสิบ และอันไหนคือ แปดสิบ กันแน่ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรจะเรียกความเข้มด้วยค่าเปอร์เซ็นต์แสงสว่างส่องผ่าน หรือ visible light transmission จะเป็นค่าที่ถูกต้องมากกว่านะครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์ค่าแสงส่องผ่านน้อย ก็แสดงว่าฟิล์มนั้นก็จะยิ่งมีความเข้มมากนั่นเองครับ และถ้าหากใครสนใจความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฟิล์มกรองแสง สามารถติดตามได้ที่ช่อง TopFilmThailand ครับผม